ป้าท้ายบ้านก็จะขี่รถไป ไปนะคะ เสร็จมาแล้ว ปากแปรมันนำย่าไปแล้วนู่น มันไม่กลัวด้วยนะ ไปแล้ว นู่นวิ่งขับเขานู่น อ้าว ย่า อ่ะนะ เสียงรั่นครับจอเลยนะคะ แปลมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ FC จ๋า โอ้โห นี่นะคะ บ้านตาโกงอยู่นี่เอง มีคนอยู่หรือเปล่า ย่าไปทำนากันหรือเปล่า อ้าว อ่ะ นี่นะคะ FC เราจะไปเก็บใบมะกรูด
อันนั้นก็มี มันค่อยๆกินก็มี พอแต่อันนั้นปลูกไว้ได้กิน
ใบมะกรูดนะคะ FC
นี่อ่ะ เอามะนาวด้วย ขอจับ เอามะนาว โอ้ ไปซื้อมาแต่ทางเลอะนี่นะ
อยู่บ้านนี่แหละ ราคานี่ 6,000 น่ะ
โอ้ 6,000 บ่นี่ ป้า ละมัน มันอยู่เหรอ
81 บ่
เรามาเก็บมะนาวกันนะคะ FC
เจ้าของพัดพวกกินมันแดดส่งนะนะ พวกเบิ่งน่ะมันถือน้ำแล้วมันยุบ เอาไว้หลายอยู่ มันสิได้เลือกเอาพุ่นล่ะ ผู้เข้าสวนก็เข้าไปไม่ได้ค่ะ แต่ไปรับจ้างหมู่อยู่ เขาคันอันนั้นผัดมีไปอันนั้นผัดเอสแท้ผัดว่า โอ้ย มีเอสแท้แน่ เออ ไปผัดจักแล่นมาเอสของเจ้าของผัด เพิ่งจะเอสอัน จะได้เอสน้ำยางก็ได้มาตัดแต่น้ำร่องมันหั่นน่ะ หญ้าก็ได้ ว่าสิเปิดยางไว้
ยางก็เป็นราคาได้ เขาเว้ายางก็เป็นราคา
ยางก็ 40 ว่า
เป็นราคา แต่เก่ามีฮอด 40 จะคือได้
มีฮอดเหรอ มีแต่ตั้งแต่ทักษิณพุ้นละ
เนาะ
ราคายาง
แม่น แล้วก็แล้วเลย แล้วก็แล้วเลย
แล้วก็ลงมา 25 26 22 18 ลงมาฮอด 10 กว่า
16 บาท ลูกข้อยคือ 16 แม่เอ้ย พี่พ่อจ่ายเงินรถ สงสาร
ค่อยๆ คือเดียวนะ เนี่ยหลายๆ นี่ก็ยังได้ไปหาเอาทางอื่นมาซ่อยอีก
นั่นแหละ มีพ่อจ่ายเงินรถ
อาจารย์สิว่าเอาไฟฟ้ากับคันแม่นเธอไปต่อก็ยังทันได้เงินไปต่อ ค่อยว่า ก็เลยมีได้ไปถาม
เออ
เลยมีได้นั้นมันมีได้เวลานะ
พอดี เมื่อวานนี่ว่า บ่เด้อ อยู่สวนยาง เราจะต่อไปไสก็มาบ่ มาอันต่อเอาโลด
ฮ้อนหลาย มาเข้ามาอยู่บ้านบ่ เฮือนอยู่เหนือบ้านก็มี แต่มันเที่ยวไปเที่ยวมาก็เลยยาก ก็เลยมีได้
เอามาอยู่
โอ้ มาอยู่พี้ตั้งแต่ โอ้ย ตั้งแต่ปลูกยางมาได้ ได้ค่อยปลูกยางมาได้
บ่
มาอยู่นี่
อยู่นี่สะดวก
ปลูกยางได้เป็น 10 กว่าปีแล้ว บ่ อยู่ว่าง 10 ปีได้ละ อันมาอยู่นานี่
โอ้ มาอยู่นานี่นะบ่
มาอยู่ เออ นอนอยู่นาพี้ได้ มีได้เข้าบ้าน มีได้ไฟฟ้าก็อยู่แบบนี้ แต่ว่าเที่ยวเข้าเมือสาดไฟสาดอันนั้นก็อยู่บ้านพุ้นนะ
โอ้ สาดแบต
แล่น นะบ่ นั่นน่ะ แล่นเข้าเมือสาดแบตสาดไปเลยอยู่บ้าน
ที่เจ้าอันได้ไฟมากอะ มันสำบาย ต้องแล่นเข้าไป เอาไหมมะนาวนี่
เอาสอง
ปิดเอาแม่ไปใส่ตำบักหุ่ง
ใส่ตำบักหุ่งนะ
พอได้กินได้มะนาว มันกำลังเยอะนะ มันเป็นเมื่อได้
อันไหนลูกแก่ลูกเล็ก
เบิ่งแล้วบีบเบิ่งมัน อันมีน้ำมีอันนั้นแล้ว ม่วงๆ เขาบีบหน่วยมัน มันตื่น
เข้าใจไหมว่ามันหมูมันอ่อน นี่แหละคนไทยมาอยู่กับผู้ไทยมันละเป็น อยู่กัน
เดี๋ยวมะน้อยมันขึ้นมาก็เป็นดอก มันขึ้นใหม่เด้ มะน้อย มะนาวแพงค่ะ เออ ห่วย ปลูกมะนาวขายวะเฮ้ย คือง่ายอยู่อะนะ
เบอร์มะกรูด มาก่อนนะพ่อเอ้ย
มัน เลยออก
บ้างนะคะ เป็น
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านอยู่สวนยาง
โอ้โหนี่นะคะ ปากแปร เจ้านี่เนาะมองหน้ามองหลัง
เป็นเพื่อนบ้านอยู่สวนยาง โอ้สวนยาง
ปลูกไว้ถ้าเอ็ดผัก
ปลูกอยู่มะเขือมันน่ะนะ
โอ้มะเขืออันนี้มะเขือเขียว
เบิ่งมันบวบน้ำท่วมก็มี
มะเขือเขียวนะมะเขือขาวเนี่ยนะ
เพราะว่าน้ำท่วมฮะมันละตาย
เนาะน้ำท่วมมันก็จะเหี่ยวๆเนาะโอ้นี่นะคะ ก็รั้วกินได้ของ
ปลูกไว้ตั้งแต่
สวนข้างๆนะคะ
มีฮะขึ้นมาได้ทางเทิงสิ
ฟูมันมาบ่
ฮะมันฟูอยู่เทิงน้ำทีเด้
อืม
เพราะมันละมีตายเอ้าเพราะว่าเด้โป่งฮะทางเทิงเลยปะเนี่ย
อืม
เพราะว่าเอ้าอันเพราะว่ามันสิตายมันก็ยังมีฮะมาโป่งอันนั้นเห็นบ่มีรากขึ้นมาใหม่
โอ้
รากฟูขึ้นมาเลย
ขึ้นมา
เออบัดนี้มันสิฟื้นฟูถ้าเฮาเอาที่เราไปเสือมันลอยนี่
มันก็เหมือนคนนะมันก็เหมือนคนนะตะเกียกตะกายให้อยู่ได้
อาจจะมีตาย
เออ
ถ้าเฮาเอสกระถางฟูน้ำนะแล้วเอาดินไปโปกเงามัน
อืม
อาจจะโป่งได้เด้เพราะว่ามีรากกันขึ้นมา
อันนี้นะคะสวนมะเขือ
ไหวว่า
ฝนตกชุกเกินก็ไม่ดีเนาะ
มันปรับสภาพกับน้ำได้
อืม
น้ำได้
อืม
ทดลองมันนะ
ใช่ ชุกเกินน้ำก็ท่วม
จ้าน้ำก็ท่วม
แรงเกินก็เหี่ยว <laughs> เฮ้ยมีความพอดีเนาะ
ปลูกผักคะไว้
อืมชะอม
ไว้
อืม
ไว้จะลวกกิน
ข้อยก็ยอมรับว่าเจ้าดู
แบบ ไร้น้ำก็มีเด้
เออ
แต่ว่าเราไม่ได้เอามาปลูกนะ
อืม
ได้ยินอยู่ได้ชะอมไร้